ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่า ถ้าสงครามครั้งต่อไปเนี่ย มันไม่ได้ตัดสินกันแค่ว่า ใครมีรถถังหรือเครื่องบินรบเยอะกว่ากัน
อืม
แต่ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทุกที่เลย ตั้งแต่ใต้ทะเลลึกๆ ขึ้นไปถึงนอกโลกนู่นเลย แล้วก็ที่สำคัญมากคือในสนามรบที่มองไม่เห็นอย่างโลกไซเบอร์
ใช่ครับ
คำถามก็คือ เราจะรับมือกับความท้าทายที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไงกัน
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่กองทัพทั่วโลกกำลังปวดหัวกันอยู่เลย แล้วมันก็มีแนวคิดหนึ่งที่ถูกเสนอขึ้นมาเพื่อเป็นคำตอบเรื่องนี้นั่นก็คือ การยุทธหลายมิติหรือ Multi-Domain Operations นี่นะครับ
อ๋อ คือชื่อนี้เลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเน้นๆเลย โดยแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากเอกสารที่กรมยุทธศึกษาทหารบกของไทยเรานี่แหละครับ ไปแปลแล้วเรียบเรียงมาจากต้นฉบับของกองทัพบกสหรัฐ
โอ้โห คือเป็นข้อมูลจากต้นทางเลย
ใช่ครับ ซึ่งเขาวางแผนการรบไปไกลถึงปี 2028 นู่นเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาย่อยแนวคิดที่มันดูซับซ้อนสุดๆ เนี่ย ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายที่สุด
ดีเลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆไปเลยว่าสนามรบยุคนี้มันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเห็นในหนังขนาดไหน แล้วกองทัพต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย ทำไมอยู่ดีๆ ยุทธวิธีแบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลมาตลอด มันถึงไม่พอแล้วล่ะค่ะ อะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะฮะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าเราดูในเอกสารเนี่ยเขาจะขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า ปัจจุบันไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว
ไม่มีที่ไหนปลอดภัย
ครับ ทุกมิติกลายเป็นพื้นที่แข่งขันกันหมด ไม่ใช่แค่บนบกในน้ำในอากาศแบบที่เราคุ้นๆกัน
อืม
แต่มันรวมไปถึงอวกาศที่เกี่ยวกับดาวเทียม แล้วก็มิติไซเบอร์ที่เป็นเรื่องข้อมูล ระบบคอมพิวเตอร์ คือทุกอย่างเป็นสมรภูมิได้หมดเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนสนามรบมันขยายขอบเขตออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ แล้วในเอกสารได้พูดถึงกลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้าม ที่เป็นตัวกระตุ้นให้ต้องคิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่ายังไงบ้างคะ ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับ ในเอกสารเขาเรียกสิ่งที่คู่แข่งอย่างจีนกับรัสเซียกำลังทำอยู่ว่า ปราการป้องกันหลายชั้น หรือ layer standoff
ปราการป้องกันหลายชั้น
ครับ ซึ่งมันก็คือระบบต่อต้านการเข้าถึงและปฏิเสธพื้นที่ หรือที่เรียกย่อๆว่า A2AD Anti-Access Area Denial ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาซ้อนกันหลายๆชั้นเลย
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่ปล่อยข่าวปลอมหรือโจมตีทางไซเบอร์เนี่ย มันจะทำให้กองทัพทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือมันไม่ได้ทำด้วยวิธีเดียว แต่ทำพร้อม ๆ กันหลายอย่าง ในเอกสารเขาจะแบ่งการทำงานของกำแพงนี้เป็น 2 ช่วงนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกคือ ยามแข่งขัน หรือก็คือช่วงที่ยังสงบสงบกันอยู่นี่แหละ เขาจะไม่ส่งทหารมา แต่จะใช้สงครามข่าวสาร ปล่อยข่าวปลอมปั่นกระแสในโซเชียลมีเดีย โจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางไซเบอร์ เพื่อสร้างความแตกแยกทางการเมืองทำให้สหรัฐกับชาติพันธมิตรผิดใจกันเอง เป้าหมายเขาชัดเจนมากคือ ชนะโดยไม่ต้องรบ
คือเป็นการบ่อนทำลายจากภายในก่อนนี่เอง แล้วถ้ามันบานปลายจนถึงขั้นต้องใช้อาวุธล่ะคะ กำแพงนี้จะเปลี่ยนไปเป็นอะไร
ถ้าเข้าสู่ช่วงยามขัดกันด้วยอาวุธ หรือก็คือสงครามเต็มรูปแบบ กำแพงที่มองไม่เห็นนี่จะเผยร่างจริงออกมาเลยครับ มันจะกลายเป็นระบบขีปนาวุธสายไกล ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นมากๆ บวกกับการโจมตีทางไซเบอร์เต็มกำลัง เพื่อตัดกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามออกจากกันเป็นส่วนๆทำให้เรือรบเข้าไปใกล้ไม่ได้ เครื่องบินบินเข้าไปไม่ถึง ทหารภาคพื้นดินก็สื่อสารกันไม่ได้ การส่งเสบียงก็ถูกตัดขาด พูดง่ายๆ คือทำให้ศัตรูตาบอดหูหนวกเป็นอัมพาตไปเลยครับ
ฟังดูแล้วกำแพงที่ว่านี้มันน่ากลัวมากเลยนะคะ มันไม่ใช่กำแพงอิฐ แต่เป็นกำแพงที่สร้างจากข้อมูล ขีปนาวุธ แล้วก็โค้ดคอมพิวเตอร์ แล้วแบบนี้เราจะเอาอะไรไปทลายมันล่ะคะ
แต่คือการเจาะทะลวงหรือ penetrate แล้วก็สลายหรือ disintegrate ไอ้เจ้ากำแพงป้องกันหลายชั้นของข้าศึกให้พังลงมาให้ได้
เจาะทะลวงและสลาย ไม่ใช่แค่พังกำแพง แต่ต้องทำให้ระบบทั้งหมดของเขาล่มเลยสินะคะ แล้วพอทำได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ผลลัพธ์ที่เขาต้องการคือสิ่งที่เรียกว่าเสรีในการดำเนินกลยุทธ์ครับ หรือ freedom of maneuver คือพอกำแพงล่องหนนั้นพังลงแล้ว กองกำลังของเราก็จะสามารถเคลื่อนที่และปฏิบัติการได้อย่างอิสระเหมือนเดิม อยากจะส่งเรือไปไหน ส่งเครื่องบินไปไหน ก็ทำได้โดยไม่มีอะไรมาขวางแล้วนั่นเอง
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการรบอย่างเดียว แต่เป็นวงจรทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่เอกสารพูดถึง
ถูกต้องเลยครับ เขามองเป็นภาพใหญ่ที่ครอบคลุมเป็นวงจร 5 ขั้นตอนเลย คือเริ่มตั้งแต่ 1. การแข่งขันชิงชัย ก็คือสู้กันตั้งแต่ยังไม่เกิดสงคราม 2. การเจาะทะลวง เมื่อสงครามเริ่ม 3. การสลายระบบป้องกันของข้าศึก 4. การฉวยโอกาสขยายผลจากความได้เปรียบ และสุดท้ายข้อที่ 5 คือการกลับเข้าสู่สภาวะการแข่งขันอีกครั้ง แต่คราวนี้เราจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบกว่าเดิม
เป็นการชนะทั้งในสงครามแล้วก็วางรากฐานเพื่อสันติภาพในระยะยาวด้วย
ใช่เลยครับ
ฟังดูเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ครบวงจรตั้งแต่ก่อนรบยันรบเสร็จ แต่พูดตามตรงมันฟังดูยิ่งใหญ่ซะจนเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย การจะประสานงานกันทั้ง 5 มิติแบบไร้รอยต่อเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีหลักการอะไรที่จะมาช่วยทำให้เรื่องนี้มันพอจะเป็นไปได้ขึ้นมาบ้างคะ
เขามองว่ามี 3 เสาหลักที่ขาดกันไม่ได้เลยครับ เสาแรกคือเกณฑ์ของการวางกำลังหรือ calibrated force posture เปรียบเหมือนการฟิตร่างกายให้พร้อม แล้วไปยืนให้ถูกมุมเวที คือไม่ใช่แค่มีทหารเยอะๆ แต่ต้องวางกำลังคนที่ใช่ อาวุธที่ใช่ ไว้ในจุดยุทธศาสตร์ทั่วโลกให้พร้อมเสมอ
เหมือนการวางหมากรุกไว้ล่วงหน้าในจุดสำคัญสำคัญทั่วโลกเลยนะคะ แล้วเสาที่ 2 คืออะไรคะ
เสาที่ 2 คือรูปขบวนการยุทธหลายมิติครับ หรือ Multi-Domain Formations อันนี้คือการออกแบบหน่วยรบรูปแบบใหม่ ให้เก่งรอบด้านมากขึ้น ความสามารถที่เขาเน้นมาก ๆ เลยนะ ในเอกสารคือการยิงข้ามมิติ หรือ Cross Domain Fires
มันหมายความว่ายังไงคะ ขอตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยได้ไหมคะ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดคือแบบนี้ครับ สมมติหน่วยทหารราบของเรากำลังจะบุกเข้ายึดเนินเขา แต่ถูกปืนใหญ่ของข้าศึกยิงสกัดไว้ สมัยก่อนอาจจะต้องวิทยุขอกำลังเสริมทางอากาศ ซึ่งอาจจะต้องรอนานมาก แต่ด้วยแนวคิดนี้ ผู้บังคับหน่วยภาคพื้นดิน สามารถกดปุ่มร้องขอการยิงข้ามมิติได้ทันที ไม่กี่นาทีต่อมา ทีมไซเบอร์ที่อาจจะนั่งอยู่อีกซีกโลก ก็เจาะเข้าระบบสื่อสารของปืนใหญ่ข้าศึก
แล้วเสาสุดท้ายที่สำคัญที่สุดล่ะคะ
เสาสุดท้ายนี่แหละครับ คือหัวใจและเป็นหมัดน็อกเลย นั่นคือการหลอมรวมพลังอำนาจ หรือ convergence สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือคำว่าหลอมรวมนี่แหละครับ มันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย สมัยก่อนเราคิดแบบทำงานร่วมกันหรือ synchronization คือทำงานตามลำดับ ถ้าฟ้าทิ้งระเบิดตอน 8 โมง ทหารราบเข้าตอน 9 โมง
อ๋อ เป็น step step ไป
ใช่ครับเหมือนวงออเคสตราที่เล่นทีละเครื่อง แต่ convergence หรือการหลอมรวม คือการที่นักดนตรีทุกคนเล่นพร้อมกันในคอร์ดที่ทรงพลังที่สุด ณ วินาทีที่สำคัญที่สุด คือการนำขีดความสามารถจากทุกมิติ บก เรือ อากาศ อวกาศ ไซเบอร์ มากระหน่ำใส่จุดยุทธศาสตร์ของข้าศึกในเวลาเดียวกัน เพื่อสร้างผลกระทบที่รุนแรงจนข้าศึกตั้งตัวไม่ติดทำให้1บวก1บวก1มีค่ามากกว่า 10 ไม่ใช่แค่ 3 ครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอจะเห็นภาพรวมของแนวคิดและเสาหลักทั้ง 3 ต้นแล้ว ทีนี้อยากจะชวนเดินตามภาพตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ถ้าลองจินตนาการตามตั้งแต่สถานการณ์ปกติ ไปจนถึงการสู้รบแนวคิดนี้จะถูกนำมาใช้เป็นลำดับยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ในเอกสารเขาวางลำดับไว้ชัดเจนมาก เริ่มจากช่วงการแข่งขัน หรือก่อนเกิดสงคราม
ค่ะ
ช่วงนี้จะเหมือนสงครามเย็นย่อยๆ เลยครับ คือเน้นปฏิบัติการด้านข่าวสารเป็นหลัก ตอบโต้ข่าวปลอมของฝ่ายตรงข้าม ทำการลาดตระเวนทางไซเบอร์ ในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้พันธมิตรของเรา แล้วก็แสดงแสนยานุภาพเป็นครั้งคราว เพื่อยับยั้งไม่ให้มันบานปลาย
เป็นการคุมเชิงกันก่อน แต่ถ้าการยับยั้งล้มเหลวแล้วเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
ก็จะเข้าสู่ช่วงขัดกันด้วยอาวุธทันทีครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการเจาะทะลวง โดยจะใช้ทุกอย่างที่เราคุยกันไป ไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะไกล การโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อเปิดช่องในกำแพงของข้าศึกให้ได้
เหมือนเจาะรูเล็กๆ บนกำแพงเขื่อน
ประมาณนั้นเลยครับ พอเจาะเข้าไปได้แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป คือสลายและขยายผล
การสลายและขยายผลนี่คือการเข้าไปทำอะไรข้างในกำแพงคะ
คือการส่งกำลังเข้าไปโจมตีจุดที่เป็นเหมือนสมองและหัวใจของเขาครับ เช่น ระบบควบคุมบังคับบัญชา ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อทำลายการประสานงานของข้าศึกทำให้หน่วยต่างๆ ของเขาทำงานร่วมกันไม่ได้ เมื่อระบบของข้าศึกล่มสลายแล้ว เราก็จะใช้ความได้เปรียบนั้นเข้าปฏิบัติการเพื่อเอาชนะอย่างเด็ดขาด
และสุดท้ายเมื่อสงครามจบลง เราชนะแล้วก็คือจบเลยใช่ไหมคะ
ย้ำครับยังมีด่านสุดท้ายคือช่วงกลับสู่การแข่งขัน เมื่อชนะแล้วเราจะใช้ผลลัพธ์นั้นสร้างสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงใหม่ที่ดีกว่าเดิม เข้าไปควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ และสร้างเสถียรภาพ เพื่อให้เราได้เปรียบในระยะยาวต่อไปครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะคะ โลกการทหารกำลังเปลี่ยนไปสู่สมรภูมิ 5 มิติ คือบก น้ำ อากาศ อวกาศ และไซเบอร์ ซึ่งคู่แข่งของเราใช้ยุทธศาสตร์ปราการป้องกันหลายชั้นมาปิดกั้นเรา
ใช่ครับ
และแนวคิดการยุทธหลายมิติก็คือคำตอบของความท้าทายนี้ โดยมีหัวใจที่สำคัญที่สุดคือ การหลอมรวมพลังอำนาจหรือ convergence เพื่อเจาะทะลวงกำแพงนั้น และสร้างเสรีในการปฏิบัติการให้ได้
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ถึงแม้ว่าทั้งหมดที่เราคุยกัน จะเป็นแนวคิดทางการทหารนะ แต่มันสะท้อนให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลก ในภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ยังไงเหรอคะ
ที่เทคโนโลยีอย่างไซเบอร์และอวกาศ ได้เข้ามาเป็นปัจจัยชี้ขาดความมั่นคง และความขัดแย้งระหว่างประเทศไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของทหารอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของพลังอำนาจของชาติในองค์รวมเลยทีเดียว
จริงด้วยค่ะ และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ เอกสารที่เราคุยกันวันนี้คือมุมมองของสหรัฐอเมริกา คำถามที่น่าสนใจก็คือ เมื่อแนวคิดนี้ถูกพัฒนาจนสมบูรณ์แล้ว ชาติอื่น ๆ ทั้งที่เป็นพันธมิตรและคู่แข่ง เขาจะพัฒนายุทธศาสตร์ของตัวเองเพื่อตอบโต้หรือปรับตัวตามอย่างไร
อืม น่าคิดมากครับ
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์รูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนหัวรบหรือรถถัง แต่วัดกันที่ความสามารถในการหลอมรวมพลังอำนาจจากทุกมิติ ใครทำได้ดีกว่า ก็อาจจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ก็ได้ค่ะ